เรื่อง ผูกเสี่ยวกับผี ชาวภูไทยเป็นกลุ่มชาติพันธุ์ที่ใหญ่ที่สุดรองลงมาจากกลุ่มไทยลาว ส่วนใหญ่ จะอาศัยอยู่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ โดยมีแม่น้ำโขงแยกกลุ่มออกจากภูไทยในภาคเหนือของลาว กลุ่มภูไทยกลุ่มใหญ่ที่สุด อาจจะอยู่แถบน้ำโขง และเทือกเขาภูพาน เช่นจังหวัดนครพนม และจังหวัดกาฬสินธุ์ ได้แก่อำเภอกุชินารายณ์ เขาวง สหัสขันธ์ ซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องจริงครับ ที่เกิดขึ้นกับครอบครัวของผู้เล่าเอง ผมนั้น เกิดและเติบโตที่จังหวัดกาฬสินธุ์ และเป็นชาวภูไทยอำเภอกุชินารายณ์ ตั้งแต่เล็กจนโต ก็เห็นพิธีกรรมต่างๆและความเชื่อของชนเผ่าภูไทยมากมาย เข้าเรื่องกันเลยนะครับ ณ หมู่บ้านแห่งหนึ่ง ซึ่งเป็นหมู่บ้านเล็กๆ ที่มีพื้นที่ติดกับภูเขา อาชีพหลักของชาวบ้าน ก็มักจะหากินกับของป่า เงินทองจะใช้เท่าที่จำเป็นเท่านั้น และอาชีพที่จะพอหาเงินมาจุนเจือครอบครัวได้ ก็คงไม่พ้นป่าเขานั่นแหละครับ นั่นคือฤดูการหาเห็ดป่า ซึ่งปีนี้ เห็ดออกเยอะมาก ซึ่งบ่งบอกได้ว่า ธรรมชาตินั้น อุดมสมบูรณ์เป็นอย่างมาก เรื่องนี้ ไม่ได้เกิดขึ้นกับใครที่ไหนหรอกครับ เกิดขึ้นกับพ่อกับแม่ของผมนี่แหละ ผมขอเรียกชื่อของท่านว่า ยายศรีกับตามีแล้วกันนะครับ ซึ่งทั้งคู่ ก็มักจะหาของป่ามาทำกับข้าวกินกันเป็นประจำอยู่แล้ว ฤดูการหาเห็ดปีนี้ ทั้งสองจะพลาดได้ไงล่ะครับ ภูเขาทั้งลูกเต็มไปด้วยเห็ดนานาชนิด การจะหาเห็ดนั้น มันก็ไม่ใช่เรื่องง่าย ถ้าไม่ใช่เจ้าถิ่นที่คุ้นเคย ก็อาจจะพลาดไปเก็บเห็ดพิษไปกินก็ได้ หรือนำไปขายอาจจะเกิดอันตรายต่อชีวิตของผู้อื่นจนถึงแก่ความตายก็มี ซึ่งข่าวก็มีบ่อยครั้งไป ลักษณะเห็ดบางชนิด ก็คล้ายคลึงกันมาก ดังนั้น ต้องศึกษาและดูให้ดีนะครับ ปีนี้ ยายศรีกับตามี ก็มาหาทำกับข้าวบ้าง เมื่อกินจนอิ่มท้อง และก็นำไปขาย และทำแบบนี้เป็นประจำทุกวันตลอดช่วงฤดู จนกระทั่งอยู่มาวันหนึ่ง ยายศรีผู้เป็นภรรยา กลับมีอาการแปลกๆ เพราะตั้งแต่เด็กจนโต แกนั้น ไม่เคยเจ็บปวดมาก่อนเลย ซึ่งเป็นคนที่แข็งแรงมากๆ อย่างว่าแหละครับ เดินเล่นข้ามเขาเป็นว่าเล่น แต่ครั้งนี้เป็นครั้งแรกในชีวิตของแกเลยก็ว่าได้ ตอนนี้แกป่วยหนัก จนถึงขั้นไม่สามารถลุกจากที่นอนได้ ก็คงคิดว่ากินยาแล้วก็น่าจะหาย ไม่ยอมไปหาหมออีกต่างหาก ไม่เลยครับ นี่ก็ผ่านมาหลายวันแล้ว อาการก็ไม่ดีขึ้นเลย แก ก็ได้แต่นอนจมอยู่อย่างนั้น วันนี้ยิ่งหนักกว่าเดิมครับ แกมีอาการไอร่วมด้วย ซึ่งผมและพี่สาวเริ่มเห็นว่า อาการของแก เริ่มไม่ดีแล้ว จึงตัดสินใจกันพาไปหาหมอ พอไปถึงโรงพยาบาล คุณหมอก็บอกว่า แม่ผมไม่ได้ป่วยเป็นอะไร ไม่มีอาการไข้ หรืออะไรทั้งนั้น ตรวจทุกอย่างแล้ว ก็ยังไม่เจอสาเหตุใดๆ ได้แต่ให้แค่ยาพารามาหนึ่งชุดเท่านั้น เท่าที่ดูด้วยสายตา ผมว่าแกอาการหนักเอาเรื่องครับ ไม่รู้แกจะรอดหรือเปล่า ก็ทำใจไว้แล้วล่ะครับช่วงนั้น จนกระทั่งกลับมาถึงบ้าน จู่ๆก็มีชาวบ้านท่านหนึ่ง แนะนำให้ทำพิธีกรรมบางอย่างตามความเชื่อของชาวบ้าน นั่นก็คือ พิธีการเหยาสู่ขวัญ เพื่อเป็นการเรียกขวัญกลับมาที่สืบมารุ่นต่อรุ่น ผมนั่นหรอ ไม่เชื่อเรื่องแบบนี้หรอกครับ เห็นทีไรก็มีแต่เป่าแคนแล้วก็บ่นพึมพำพึมพำอะไรก็ไม่รู้ บางคนก็บอกว่าไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่ ในเมื่อหมอแผนปัจจุบันก็แล้ว ลองดูหน่อย ก็ไม่ได้เสียหายอะไร รุ่งเช้า ชาวบ้านก็ต่างมาร่วมพิธี เหมือนเดิมครับ เป่าแคนแล้วก็บ่น ในมือก็ถืออะไรก็ไม่รู้ หลังจากทำพิธีเสร็จในครั้งนั้น ผมยังจำจนถึงทุกวันนี้ เช้าวันรุ่งขึ้น ยายศรีกลับมีอาการดีขึ้น จากนอนติดเตียง จนคิดว่าไม่น่ารอด แต่แล้วกลับลุกขึ้นนั่งได้ อาการก็ค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆ ส่วนผมก็ได้แต่ยืนมึนงงกับสิ่งที่เกิดขึ้น ไม่ถึงสามวัน กลับเดินเหินเกือบจะเป็นปกติ ผมได้แต่อุทานในใจ เฮ้ย นี่มันอะไรกันล่ะเนี่ย แม่หมอคนหนึ่งก็ได้บอกว่า ที่อาการของยายศรีเป็นแบบนี้ เพราะมีผีป่ามาชื่นชอบ และอยากเอาไปอยู่ด้วย วิธีแก้คือ ในสมัยนั้น เขาจะเรียกว่าพิธีผูกเสี่ยว แต่ที่ผูกเสี่ยวนี้ ผูกกับผีนะครับ ไม่ใช่กับคน เสี่ยวคืออะไรนั่นหรอ ก็เป็นเหมือนเพื่อนนั่นแหละครับ พูดง่ายๆก็เป็นเพื่อนกับผีนั่นแหละ และผมก็ยังรู้สึกแปลก ผีชอบคนได้ด้วย อันนี้คิดในใจนะครับ หลังจากทำพิธีผูกเสี่ยวเสร็จในวันนั้น ยายศรีกลับไม่เหมือนคนป่วยเลย เรียกว่าหน้าตาสดใสเหมือนเดิม ความแข็งแรงก็ยังคงเดิม ใจสีกับตามีในตอนนี้ก็ได้ไปหาเก็บเห็ดและหาของป่ามาขายดังเดิม ผมเชื่อสนิทใจแล้วครับ กับเรื่องที่มองไม่เห็น ถ้าไม่เจอกับตัว ก็คงไม่รู้ แต่มันไม่จบแค่นั้นนะสิ อยู่มาวันหนึ่ง ชาวบ้านก็ไปหาเห็ดเก็บของป่ามาขายเหมือนกัน แต่กลับเป็นว่า ชาวบ้านไม่มีเห็ดแม้แต่ดอกเดียว แต่ยายสีกลับหอบลงมาเต็มตะกร้า ชาวบ้านต่างก็ได้ยืนมองและสงสัยว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ในขณะที่ทำพิธีเหยาและได้ผูกเสี่ยวกับผีเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็มีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้นแทบจะทุกวันเลยล่ะครับ ล่าสุดชาวบ้านกลุ่มสุดท้าย ที่ได้ขึ้นไปหาของป่า ก่อนที่ฤดูการเก็บเห็ดจะหมดไปในปีนี้ บรรยากาศในวันนั้นกลับมืดครึ้มเหมือนฝนกำลังจะตก ลมพายุก็พัดแรงขึ้นเรื่อยๆ จู่ๆ กลับมีเสียงปริศนาดังขึ้น ที่ต้นไม้ต้นใหญ่ต้นหนึ่ง เสียงนั้น คล้ายกับเสียงผู้หญิงที่กำลังร้องไห้ ชาวบ้านทุกคน ก็ต่างเพ่งไปมองที่ต้นไม้ต้นนั้น เจ้าพระคุณเอ้ย ผู้หญิงคนนั้น มีดวงตาแดงก่ำ จากที่ร้องไห้ ตอนนี้กลับเป็นเสียงหัวเราะ เสียงหัวเราะของผีตนนั้น ดังสนั่นไปทั่วป่า ทำให้ชาวบ้าน ร้องดันกันด้วยความกลัว ทุกคน ต่างวิ่งหนีไปคนละทิศละทาง ไม่รู้ว่าจะกลับบ้านกันถูกหรือเปล่า เมื่อพระอาทิตย์ตกดิน ความมืดก็เข้าไปคลืบคลานปกคลุมไปทั่วบริเวณหมู่บ้าน ทุกที่ทุกหนทุกแห่ง ดึกสงัดในคืนนั้น เมื่อชาวบ้านทุกคน ต่างก็เข้านอนกันหมดแล้ว จู่ๆก็มีเสียงหมาหอนขึ้น ในรอบหลายปีที่ผ่านมา ปกติ ไม่เคยเป็นแบบนี้ สุนัขทั้งหมู่บ้านก็มีไม่กี่ตัว ระหว่างที่หมากำลังเห่าหอนนั้น กลับมีเสียงฝีเท้าของอะไรบางอย่าง ดังขึ้นไปพร้อมกับเสียงหมา ตั้งแต่หน้าหมู่บ้านไปจนถึงท้ายหมู่บ้าน หวนวนไปวนมาอยู่อย่างนั้น เสียงมันดังกรอบกรอบ ทำให้ชาวบ้าน ต่างก็นอนกันไม่หลับตลอดทั้งคืน ช่วงฝนตก ก็ไม่มีเสียงคนเดินแล้ว แต่กลับเป็นเสียงหญิงสาว ที่กำลังร้องไห้ สลับไปมาแทบทุกวัน ทุกคน จึงพากันเข้านอนตั้งแต่หัวค่ำ วันนี้ ทุกคนไม่ยอมทนต่อไปแล้ว และได้รวมตัวกัน ให้แม่หมอขับไล่สิ่งลี้ลับนี้ออกไปจากหมู่บ้าน ถ้ายังเป็นแบบนี้ ไม่เป็นอันกินอันนอนกันพอดี เมื่อทำพิธีไล่เสร็จ คืนวันต่อมา ก็ไม่มีเสียงปริศนาดังขึ้นอีกต่อไป และทุกคน ก็ใช้ชีวิตตามปกติ ไม่ต้องเข้านอนตั้งแต่หัวค่ำเหมือนดั่งเดิม และแล้ววันต่อมา ยายศรีก็ได้ฝันว่า มีผู้หญิงคนหนึ่ง บอกกับเขาว่าให้ไปเอาสมบัติที่เขาเก็บมาตลอดหลายร้อยปี ที่ต้นไม้ต้นใหญ่ต้นหนึ่ง ซึ่งเป็นต้นเดียวกันที่ชาวบ้านเจอผีนั่นแหละครับ สมบัติเหล่านั้นเป็นพวกไหเก่าและมีทอง กำไลต่างหูต่างๆมากมาย หญิงสาวคนนั้นเขาก็ได้บอกว่า ขอบคุณที่เป็นเพื่อนกับเขา ตลอดที่อยู่ที่นี่ เขาอยู่คนเดียวมาตลอดหลายร้อยปี เพราะต้องชดใช้กรรม และตอนนี้มันก็ได้หมดลงแล้ว และอีกอย่าง ไม่มีใครยอมเป็นเสี่ยวกับเขาเลย และยังโดนไล่อีกต่างหาก แต่ก็ดีแล้วล่ะ ตอนนี้ฉันก็กำลังจะไปเกิดแล้ว หวังว่าคงจะได้พบกันอีก ลาก่อน และทิ้งท้ายว่า ฉันไปแล้วนะ เพื่อนรัก จากนั้น ยายศรีก็ลืมตาตื่นขึ้นมาและได้เล่าเรื่องทุกอย่างให้พวกผมฟัง ตอนนั้น มีผม มีพี่สาว และก็มีตามี กับยายศรีนั่นแหละครับพวกเราได้ไปที่ต้นไม้ต้นนั้น และได้ลงมือขุดตามที่หญิงสาวคนนั้นบอก พอขุดไปสักพัก ก็เจอจริงๆนะครับ ลักษณะเป็นไหเก่า มีรอยร้าวบ้างตามอายุแต่ก็น่าจะนานพอดูเลยแหละครับ แต่ไม่มีทองคำหรือต่างหูอะไรนะ เป็นแค่ไหเก่าๆเฉยๆ นี่ก็เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นกับครอบครัวของผมนั่นแหละครับ ที่ได้พบเจอเกี่ยวกับสิ่งที่เหนือธรรมชาติ และตอนนี้ ก็ยังพิสูจน์ไม่ได้ ในทางวิทยาศาสตร์ในปัจจุบัน ครับ ขอบคุณทุกท่านที่ฟังจนจบนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ ให้กับช่องของพวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ